คนละครึ่ง เอาคนละครึ่งก่อนนะเผื่อใครที่ยังอยากจะสนใจนะครับแล้วก็อยากจะเข้าโครงการคนละครึ่งเนี่ย คนละครึ่งเนี่ยล่าสุดเนี่ยเฟสที่ สวัสดีทุกคนนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับพี่ๆครับ166ท่านนะครับโอเคคนละครึ่งเริ่มต้นอีกครั้งนึงในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ คนละครึ่งเนี่ยรอบเก็บตกเฟส2ซึ่งเป็นรอบเก็บตกของเฟส2เนี่ย พรุ่งนี้เริ่มต้นขึ้นตอน 6 โมงเช้าแล้วนะครับ 6 โมงเช้าที่ไหนครับที่เดิม www.konlakrung.com พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะ ดังนั้นพรุ่งนี้เนี่ยใครที่อยากจะเข้าโครงการคนละครึ่ง เรายังคงเหลือสิทธิ์อีกประมาณ 1,340,000 สิทธิ์ ย้ำว่าประมาณ 1,340,000 สิทธิ์นะครับพรุ่งนี้โครงการคนละครึ่ง นะครับเข้าไปที่ www.konlakrung.com อันนี้จุดหนึ่งนะที่ถามว่าใครได้บ้างผมไล่ฟังแบบนี้ครับเพื่อนๆฝากกดแชร์ด้วยครับจะได้ทราบทีเดียวเลยเดี๋ยวตอบให้ทุกซอกทุกมุม โครงการคนละครึ่งเนี่ย สำหรับคนที่ได้คุณกิตเฟนเดอร์เนี่ยแอดมินเพจซีของเรานะครับเดี๋ยวเจอกันด้วยนะครับกิตครับ โอเคตัวคนละครึ่งเนี่ยพรุ่งนี้เข้าไปเว็บไซต์คนละครึ่ง .com คนที่ได้รอบที่แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ลงทะเบียนไปแล้วแล้วมันไม่ได้รอบที่แล้วเนี่ย เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก่อนปิดปีใหม่ไปถ้าใครที่ลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านไม่สำเร็จรหัส OTP ค่ายมือถือห่วยแตกนะครับส่งมาช้ามากๆจนเราเสียสิทธิ์แบบนี้รอบนี้เราลงใหม่ได้ พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือคนที่ลงรอบที่แล้วแล้วลงไม่ได้ครับ รอบนี้ ลงใหม่ได้อันนี้ย้ำก่อนนะครับอันนี้ข้อแรกนะส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับใครที่ลงทะเบียนแล้วรอบที่แล้วผ่านคือได้สิทธิ์ อะแล้วคุณไม่ยอมใช้สิทธิ์ภายใน14วันแชร์ได้เลยครับเพื่อนๆครับไม่ต้องขออนุญาตแชร์ได้เลยใครที่ลงทะเบียนรอบที่แล้วนะครับแล้วได้สิทธิ์มาแล้วแต่ว่าเราไม่ยอมใช้ ภายใน14วัน รอบนี้กระทรวงการคลังบอกคุณก็ยังลงทะเบียนได้อีกคุณยังแย่งสิทธิ์ได้อีก นี่นะครับอันนี้คือความชัดเจนล่าสุดแล้วนะครับดังนั้นมีสิทธิ์ให้แย่งกันเนี่ยรอบนี้ให้ลงทะเบียนกันเนี่ย 1,340,000 สิทธิ์ ย้ำว่า 1,340,000 สิทธิ์ได้ทั้งคนที่ลงแล้วไม่ได้รอบที่แล้วลงแล้วไม่สำเร็จยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะครับแล้วก็รวมถึงคนที่ลงแล้ว รหัส OTP ไม่เข้าทำให้เกิดความล่าช้าไปนะครับอันเนี้ยลงได้รวมถึงคนที่ลงทะเบียนแล้วและก็ลงสำเร็จด้วย และก็ยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยด้วยได้ตังเข้ากระเป๋าด้วย 3,500 บาทด้วยเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ยอมใช้และก็ครบกำหนดภายใน14วัน อันเนี้ยก็ยังลงได้เช่นเดียวกัน นี่คือความชัดเจนล่าสุดที่ออกมาโดยกระทรวงการคลังนะครับวันนี้มติครม.ก็เคาะเรียบร้อยพรุ่งนี้เริ่มต้น 6 โมงเช้าย้ำว่าพรุ่งนี้เริ่มต้น 6 โมงเช้านะครับดังนั้นก็ ท่านสะดวกใจจะลงก็ลงท่านใดที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องลงนะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนี่คือความคืบหน้าชัดเจน1 1 1 1สิทธิ์นะก็คือโครงการคนละครึ่งก่อนโอเคทีนี้มาถึงเรื่องราวสำคัญแล้วครับที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือว่า ไอ้เจ้าโครงการเราชนะ ผมถามเพื่อนๆว่าวันนี้ใครฟังกระทรวงการคลังแถลงแล้วรู้เรื่องบ้าง ผมเนี่ย เคยพูดไปหลายรอบแล้วนะครับว่าคอนเซ็ปต์สำคัญของการเยียวยาในรอบนี้เนี่ย มันจะต้องเร่งจ่ายเงินสดเข้ากระเป๋าพี่น้องประชาชนให้เร็วที่สุด มันควรจะต้องใช้วิธีการเร่งจ่ายเงินสดเติมเข้ากระเป๋าประชาชนให้เร็วที่สุด และกระบวนการนอกเหนือจากความเร็วแล้วเมื่อมีความเร็วมันจะต้องมีความคล่องตัวมากที่สุด ไม่ควรจะทำให้เกิดความวุ่นวายวายป่วงแสนสาหัสไม่อยากทำแบบนี้แต่ที่สุดแล้วเชื่อไหมเพื่อนๆนะคุณผู้ชมนะผมเนี่ยเดาเอาไว้อยู่ว่าไอ้หลักเกณฑ์ที่ออกมาก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมเดาๆไว้อยู่ว่า เกรงว่ามันจะวุ่นวาย เอาง่ายๆแค่มีคำว่าแค่ต้องลงทะเบียนใหม่เนี่ยของกลุ่มบุคคลส่วนหนึ่งเนี่ยแค่นี้ก็ปวดกะโหลกมากแล้วนะครับ มันปวดกะโหลกมากแล้วดังนั้นผมจึงบอกว่าวันนี้มันยังพอจะกลับตัวทันอยู่สำหรับกระทรวงการคลัง มันยังพอจะกลับตัวให้ทันอยู่สำหรับกระทรวงการคลังนะ ยังพอทันอยู่เพราะว่ามันยังไม่ได้เริ่มต้น แต่เอาล่ะไม่เป็นไรดังนั้นเมื่อมันไปแบบนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้ก็แล้วกันครับว่า ไอ้เกณฑ์ที่จริงๆผมเล่ารอเพื่อนๆเข้ามาไอ้เกณฑ์ที่มันจะได้เนี่ยผมเล่าแบบนี้นะครับ ผมย้ำก่อนว่าคนที่ไม่ได้แน่ๆแล้วอันนี้หลักการง่ายๆเลยคนที่ไม่ได้นะครับประกันสังคมมาตรา33อันนี้ไม่ได้2ก็คือ พี่น้องข้าราชการ นะครับข้าราชการ3ก็คือข้าราชการบำนาญก็ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็รวมถึงตัวของกลุ่มบุคคลที่มีรายได้สูงนะครับกลุ่มบุคคลผู้มีรายได้สูงเนี่ยก็หมายถึงว่าคนที่มีบัญชีเงินฝาก นะตอนนี้เดี๋ยวเขาไปตรวจสอบนะครับบุ๊กแบงก์ในบัญชีของเราเนี่ยมีเกินกว่า 500,000 บาทขึ้นไป 500,000 บาทขึ้นไปเนี่ยไม่ได้ ตั้งแต่ 500,000 บาทขึ้นไปเนี่ยไม่ได้เลย 500,000 บาท 500,000 กับอีก1 บาทขึ้นไปไม่ได้ แล้วก็รวมถึงเนี่ยคนที่มีรายได้พึงประเมิน ในปีภาษีคือปี 62 ปีภาษีปี 62 ก็หมายถึงว่าเราจ่ายเงินภาษีไปเมื่อตอนเดือนมีนาคมปี 63 ใช่ไหมฮะ เขาก็ให้เกณฑ์นี้มาว่าเมื่อถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้พึงประเมินรายได้พึงประเมินหมายถึงว่ารายได้ของคุณเงินได้ของคุณน่ะถ้าคุณหักลบสิทธิ์ลดหย่อน1 2 3 4 5แล้วเนี่ยหรือประมาณสัก 300,000 เนี่ย ไอ้จุดเนี้ย คุณก็จะไม่ได้คุณจะไม่เข้าเกณฑ์เหมือนกัน นึกออกปะเลยเอาเลยคุณจะไม่เข้าเกณฑ์เหมือนกัน ซึ่งมันก็กลายเป็นว่าอ่ะเอาละเมื่อคุณแบ่งเกณฑ์แบบนี้ก็แล้วแต่คุณ อันนี้คือเกณฑ์แรกที่คนไม่ได้แน่ๆทีนี้ผมเล่าเพื่อนๆฟังง่ายๆว่าและกลุ่มบุคคล3กลุ่มต่อไปนี้นะครับกลุ่มบุคคล3กลุ่มต่อไปนี้คือกลุ่มบุคคลที่กำลังจะได้ วิธีการจำง่ายๆนะจำง่ายๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆครับผมเล่าแบบง่ายที่สุดเท่าที่ง่ายได้เลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยด่ากันเราค่อยวิพากษ์วิจารณ์กัน รวดเดียว 1กลุ่มบุคคลกลุ่มแรกที่จะต้องได้แน่ๆ 100% คือกลุ่มพี่น้องที่อยู่ในผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนมีประมาณ14ล้านคนนะครับ มีประมาณ14ล้านคนนะที่กลุ่มที่ผู้ที่ถือบัตรคนจน ท่านทำอะไรท่านอยู่นั่งอยู่เฉยๆเลยครับท่านนั่งอยู่เฉยๆเลยเดี๋ยวเขาโอนวันแรกเนี่ยตอนช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์น่าจะเป็นวันที่5กุมภาพันธ์ นะประมาณนี้นะครับอันนี้จุดหนึ่ง กลุ่มดังนั้นผมย้ำอีกรอบหนึ่งกลุ่มบุคคลที่อยู่ในกลุ่มของพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเรานั่งนิ่งๆนะครับไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวมันจะโอนเข้ามาที่บัตรของเรา บัตรของเราเท่านั้นนะครับโอนมาถามว่าโอนเท่าไหร่อย่างไร คือวงเงินมันจะโอนแบบนี้ไม่ต้องงงมัน ผมทำความเข้าใจอยู่นานมากเพื่อนๆที่มีถือบัตรคนจนมี2เกณฑ์ใช่ไหมเกณฑ์ที่มีรายได้คือ ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี นะครับและกับเกณฑ์อีกเกณฑ์หนึ่งคือมีรายได้ 30,000 บาทแต่ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะกลุ่มแรกเนี่ยเขาจะโอนมากลุ่มแรกเนี่ยเขาจะได้เงินช่วยเป็นเงินช่วยเหลือแต่ละเดือนเนี่ย300 บาท รัฐบาลช่วยแต่ละเดือนอีกช่วงนี้อีก500 บาทรวมเป็น800 บาท กลุ่มนี้เนี่ยนะครับจะได้โอนเงินมาทุกๆสัปดาห์ในทุกๆวันศุกร์นะโอนเงินมาสัปดาห์ละ675 บาท ประมาณ8ครั้ง ดังนั้นเนี่ยเมื่อครบ8สัปดาห์เนี่ยนะครับคุณจะมีรายได้ก็คือ 7,000 บาทพอดีเป๊ะเลยเขาคิดแบบนี้ โอเคไหมครับทีนี้กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มพี่น้องผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยมีเกณฑ์รายได้คือ 30,000 บาทไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีเนี่ยอันนี้เราจะได้รับอยู่200 บาทต่อเดือนแล้วรัฐพ่วงให้อีก500 บาทเท่ากับว่าเราได้อยู่แล้วเนี่ยประมาณ700 บาทต่อเดือน กลุ่มนี้ก็จะได้รับเงินเนี่ยนะครับคุณจะได้รับเงินเนี่ยทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์นะทุกวันศุกร์ของเดือนกุมภาพันธ์ไปเรื่อยๆเนี่ย8ครั้งเนี่ย ศุกร์ละ700 บาท700 บาท700 บาท ผมรู้ว่าหลายคนขำ700 บาท700 บาท700 บาทแล้วก็โอนมาจนกระทั่งมันบวกไปครบ กับเงินที่เติมรายเดือนอยู่แล้วอะประมาณ8สัปดาห์รวมแล้ว 7,000 บาท อันนี้คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นไปตามนี้นะครับอันนี้กลุ่มแรกนะกลุ่มแรกดังนั้นเราอยู่เฉยๆกลุ่มที่2ครับเพื่อนๆง่ายๆกลุ่มผู้ที่ถือกลุ่มผู้ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง นะครับกลุ่มผู้ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันซึ่งท่านก็จะมีแอปเป๋าตังอยู่ที่มืออยู่ที่ตัวใช่ไหมถูกต้องใช่ไหมครับกลุ่มนี้ท่านก็จะได้รับ การ เอางี้ก่อนกลุ่มนี้ถามว่าได้ทุกคนไหมไม่ได้ทุกคนเพราะกลุ่มนี้ก็ต้องผ่านเกณฑ์อีกหลายๆเกณฑ์ด้วยไอ้4 5 ข้อต่างๆรวมถึงรายได้เนี่ยท่านต้องไม่มีรายได้พึงประเมินเกินกว่า 300,000 บาทในรอบปีภาษี62แล้วก็ท่านจะต้องไม่มีบัญชีเงินฝากเกิน 500,000 บาทด้วยท่านถึงจะได้ ถ้าท่านได้ท่านอยู่เฉยๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีปุ่มให้หยดคือกดยืนยันสถานะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ ในแอปของเราเนี่ยหรือท่านอยากไปตรวจสอบสถานะก็ได้วันที่8กุมภาพันธ์ท่านไปตรวจได้ ถ้าท่านได้สิทธิ์เนี่ยมันจะมีปุ่มให้ท่านกดยืนยันแค่นี้เองท่านอยู่เฉยๆเหมือนกันแล้ว มันก็จะได้โอนเงินเข้ามาเนี่ยวันแรกคือก้อนแรกวันที่18กุมภาพันธ์ถ้าท่านผ่านสิทธิ์นะครับ18กุมภาพันธ์ท่านจะได้สิทธิ์นี้โอนเงินเข้ามาก่อน 3,000 บาท 3,000 บาทแล้วอันนี้คือโอน ทุกๆวันพฤหัสด้วยค่อยๆจำนะ ของรอบของคนที่อยู่ในโครงการ เราเที่ยวด้วยกันกับกลุ่มที่อยู่คนละครึ่งเนี่ยเขาโอนทุกวันพฤหัสบดี ผมบอกแล้วถ้าเราอยู่กลุ่มไหนเราให้เราจำกลุ่มของตัวเองนะไม่ต้องไปถามเพื่อนๆนะเรางงมากผมก็งงกว่าจะเข้าใจ อันนี้โอนทุกวันพฤหัส วันแรกที่จะโอนคือ18กุมภาพันธ์โอน 3,000 บาทก่อนเพราะว่ามันล่าช้าไปกว่าเขาล่าช้าไปกว่ากลุ่มบัตรคนจนเห็นไหมโอนครั้งแรกคือโอนทั้งหมด 3,000 บาทหลังจากนั้นก็โอนสัปดาห์ต่อมาคือทุกๆวันพฤหัส 1,000 บาท 1,000 บาท 1,000 บาท อีก4สัปดาห์รวมเป็น 7,000 บาท โอเคไหมครับนี่คือกลุ่มที่2เนอะ มาถึงกลุ่มที่3แล้ว กลุ่มที่3เนี่ยปั่นป่วนแน่ๆเลย คือกลุ่มที่ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในทั้ง2กลุ่มเลย กลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของ บัตรคนจนและก็กลุ่มผู้ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของ คนละครึ่งกับตัวของ เราเที่ยวด้วยกันคือเราไม่มีฐานข้อมูลอยู่เลยเขาบอกแบบนี้นะกระทรวงการคลังบอกแบบนี้ซึ่งผมแย้งมากเลยข้อมูลของเราอ่ะอยู่ในโครงการเยียวยาเราไม่ทิ้งกันปีที่แล้วหมดทั้งหมดแล้วคุณแม่งเรื่องมากมากเลยโอเคขออภัยโอเคต่อมาในกลุ่มที่3นะครับเพื่อนๆครับกลุ่มที่3เนี่ยเป็นกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนใหม่ เป็นกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนใหม่ ดังนั้นจะเปิดลงทะเบียนเนี่ยวันที่29มกราคมวันสุดท้ายที่มีการปิดระบบคือ12กุมภาพันธ์ นะครับ29มกราคมแล้วก็วันสุดท้ายที่ลงทะเบียนคือวันที่12กุมภาพันธ์ อันนี้เราต้องไป ลงทะเบียนใหม่ ไปลงทะเบียนที่ www.เราชนะ.com สมมุติว่าถ้าผ่านถ้าท่านเข้าเกณฑ์ท่านไม่ได้เป็นข้าราชการท่านไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจท่านไม่ได้เป็นประกันสังคมมาตรา33ท่านไม่ได้มีรายได้พึงประเมินเกินกว่า 300,000 บาทในปีภาษี62ท่านไม่ได้มีเงินบัญชีเงินฝากเกินกว่า 500,000 บาทอันนี้ท่านก็จะได้สิทธิ์เหนื่อยไหมฮะฟังแล้วเหนื่อยไหมแต่มันเป็นแบบนี้จริงๆถ้าท่านได้สิทธิ์เนี่ยวันแรกที่จะมีการจ่ายเงินก็คือวันที่18กุมภาพันธ์ นะครับ18กุมภาพันธ์แล้วก็จ่ายต่อไปเรื่อยๆทุกๆสัปดาห์เหมือนกัน สัปดาห์ละ 1,000 บาททุกวันศุกร์โทษทุกวันพฤหัสบดี 1,000 บาท1บาท1บาทไปเรื่อยๆ อันนี้คือกลุ่มของกลุ่มที่3ให้เราจำแยกกลุ่มนะมี3กลุ่มด้วยกัน เนี่ย ผมเล่าจบแล้ว แต่กว่าจะแบบกระเทาะออกมาได้แบบนี้เนี่ย คือมันวุ่นวายมากเลยนะครับมันวุ่นวายมากๆแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นวิธีการที่มันไม่ได้ตอบสนองตอบโจทย์ต่อความเป็นไปของสังคมณเวลานี้เลยผมไม่รู้ว่ารัฐบาลนี้คิดอะไรอยู่ ผมไม่รู้ว่ารัฐบาลนี้คิดอะไรอยู่แล้วผมย้ำต่อด้วยด้วยว่าทั้ง3กลุ่มที่ผมเล่ามาเนี่ยทั้ง3กลุ่มที่ผมเล่ามานะครับทุกกลุ่มทุกคนของโครงการนี้นะ ท่านไม่มีสิทธิ์กดเงินกดโทษท่านไม่มีสิทธิ์กดเงินสดนะ มันจะต้องใช้ผ่านคนที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะใช้บัตรผ่านบัตรอันนั้นร้านธงฟ้าอะไรก็ว่าไปแต่คนที่ถือคนที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งกับคนที่ต้องไปลงทะเบียนใหม่อ่ะท่านต้องใช้ผ่านแอปเป่าตังฮะ ท่านต้องใช้ผ่านแอปเป่าตัง เนี่ยแต่วันนี้ เพื่อนๆจำได้ไหมว่าถ้าใครตามที่ผมไปทำข่าวเนี่ยตลอด2สัปดาห์ที่ผ่านมาผมไปทำล่วงหน้าแล้ว สัปดาห์แรกผมก็ทำล่วงหน้าแล้วเสียงสะท้อนจากที่ผมไปทำข่าวประชาชนเนี่ยเขาต้องการเงินสดหนึ่งก็ต้องการเงินสด สองเขาเกลียดความวุ่นวายในภาวะแบบนี้ในภาวะที่มันข้าวยากหมากแพงแบบนี้หนึ่งคือเขาต้องการเงินสดและสองเขารำคาญความวุ่นวาย และคุณก็มีฐานข้อมูลคุณอยู่แล้วฮะ เขาก็มีฐานข้อมูลคุณอยู่แล้วเมื่อโครงการเยียวยาเราไม่ทิ้งกันปีที่แล้วเนี่ยคุณก็ไม่หยิบมาใช้คุณทำให้เกิดความวุ่นวายมากยิ่งขึ้นอีกไม่รู้กี่เท่าตัวและผมท้าเพื่อนๆดูนะว่านับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย เอาง่ายๆเดี๋ยวคุณดูนะครับวันที่ต้องมีการลงทะเบียนเนี่ย เพื่อนๆเชื่อไหมว่า มันจะมีความวายป่วงวุ่นวายเกิดขึ้นเดี๋ยวต้องมีการทบทวนสิทธิ์อีกต้องมีการอุทธรณ์เปิดศูนย์กระทรวงการคลังเต็มไปหมดคือผมไม่เข้าใจว่าคุณทำอะไร ผมไม่เข้าใจว่าคุณทำอะไรอยู่ เนี่ยครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟังแล้วสิ่งที่เป็นโค้ดสำคัญที่สุดคือผมเชื่อว่าทุกคนเขาต้องการเงินสดคุณอย่าไปคิดแทนเขาเขาต้องการใช้นู่นใช้นั่นใช้นี่คุณอย่าไปคิดแทนเขาบางคนก็ต้องการใช้หนี้ บางคนก็ต้องการซื้อนู่นนั่นนี่บางคนต้องการจ่ายค่าหอ ซึ่งมันจ่ายผ่านบัตร ไอ้นี่ไม่ได้ อย่างเงี้ย เห็นไหมดังนั้นกระทรวงการคลังคุณอย่าไปคิดแทนเขาคุณอย่าไปคิดแทนเขา คุณยังมีเวลาที่ปรับเปลี่ยนคุณยังมีเวลาอยู่นะครับถ้ารัฐบาลชุดนี้คุณทำงานตามเสียงด่าประชาชนคุณเตรียมตัวเปลี่ยนได้เลยผมบอกได้เลยนับจากคุณนี้เป็นต้นไป จริงครับนี่คือเรื่องจริงเดี๋ยวเพื่อนๆขอบคุณเกือบ4เกือบ500ท่านที่เข้ามาผมขออนุญาตไปเข้ารายการเอาแชทก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆครับ 5 ทุ่ม 10ผมคุณณภัทรและคุณกฤษเราจะเจอเพื่อนๆฝากไปกดไลค์และแชร์เพจ CU ได้เดี๋ยว CU Live วันนี้เราจัดหนักเต็มๆครับทุกแง่ทุกมุมและตอบทุกคำถามใครที่ยังไม่นอนนะครับใครที่ยังไม่นอนนะ 5 ทุ่ม 10เราเจอกันหลังจากผมจบทำข่าวเสร็จ 5 ทุ่ม 10เจอกันที่เพจ CU Live เจอกันเต็มว่าแชร์ไปเยอะที่สุดนะครับเดี๋ยวเล่าทีเดียวเลยทุกเม็ดทุกหน่วย ทุกๆปัญหาทุกๆคำถามที่เพื่อนๆตอบเข้ามา เดี๋ยวเจอกัน 5 ทุ่ม 10เดี๋ยวผมไปเข้ารายการก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณทุกคนมากๆเกือบ500ท่านนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเจอกันนะครับอีกรอบหนึ่ง 5 ทุ่ม 10นะ 5 ทุ่ม 10นะครับเจอกันที่ CU Live เดี๋ยวผมแชร์เข้ามาเพจเราด้วย ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ